วันนี้สวัสดีหุ้นส่วนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาหุ้นส่วนเนี่ย เดินทางนะจากพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ไปยังพื้นที่ของจังหวัดลำพูน นะครับสำหรับเส้นทางที่เราจะเดินทางไปเนี่ยนะครับก็เป็นถนนสาย มหิดลนะเดี๋ยวเราก็จะไปแยก ดอนจันทร์นะครับจากนั้นก็จะมุ่งหน้าไปถนนสายเอเชียเพื่อมุ่งหน้าไปจังหวัดลำพูน นะครับวันนี้สถานที่ที่จะไปนะฮะเป็นวัดพระธาตุหริภุญชัย นะครับแล้วก็ เป็น เรียกว่าลานอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวี นะครับซึ่งเขาจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทง นำโคมมาแสดง ในยามค่ำคืนเราก็เลยต้องออกเดินทางในเวลาเย็น นะครับเพื่อที่จะไปดูโคมซึ่ง ไม่ได้จัดมา2 ปีแล้ว นะฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 คราวนี้ก็จะ ไปดูว่าเขาจัดกิจกรรมกันอย่างไรในช่วงที่มีการเปิดประเทศและสถานการณ์ที่เข้มงวด ในวันนี้ครับ ฟ้าสวยขนาดเลย ตอนนี้ สภาพ ท้องฟ้านะครับก็พลบเย็นแล้ว ใกล้ค่ำแล้ว เส้นทางที่เราขับเข้ามาเนี่ย นะครับเป็นแยกเหมืองง่า นะครับลำพูนสายเก่าซึ่งจะต้องขับจากเส้นทางนี้ไปประมาณ6 กิโล นะครับเราจะแวะ ไปทานข้าว ที่ร้านอาหารเจ้าอร่อย นะครับที่จังหวัดลำพูน นะฮะเป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างจะอร่อยมากที่ลำพูนนะครับ เป็นร้านอาหารพื้นเมืองนะครับเส้นทางเนี่ยเดี๋ยวจะไปผ่านทางรถไฟ นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองลำพูนถึงเป็นถนนเส้นทางสายเก่าฮะไม่ได้มานานนะฮะลำพูนเปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียว เจริญขึ้นกว่าเดิม มาก
ใช่ไหม
อี นิดนึงเนี่ยร้าน ดาวคะนองจะอยู่ซ้ายมือถ้าเขาไม่ย้ายนะ
อยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือใช่ไหม ที่เปิดไฟเลี้ยวลานจอดรถเขาจะมีขวามือ
นั่นน่ะ
ช้าๆเลยสี่แยกไปนิดเลยสามแยกไปนิดหนึ่ง
อ้าว
ซ้ายมือซ้ายมือแถวนี้แหละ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  ช้าๆช้าๆแถวนี้แหละแถวนี้แหละดาวคะนองอ่ะ
ข้างในมั้งป่ะ
น่าจะ
อืม
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
ที่รถจอดเยอะๆแน่เลย
น่าจะรถจอดเยอะๆแน่เลย เมื่อก่อนนี้ด้านขวาเลย
นั่นน่ะดาวคะนอง
ไหน
นั่นไง
โอเคเมื่อก่อนนี้ด้านขวาด้านนี้นะ เขาเป็นที่จอดรถนะ อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเหลือแค่นี้เลยเหรอ
โอ้ แล้วจอดรถยังไงอ่ะ
นี่ก็จอดนี่ไงจอดตรงนี้เลยจอดตรงนี้เลยไปไหน นี่ไงนี่ดาวคะนอง
เนี่ยเขามีที่จอดข้างใน
นี่ โอ้นี่จอดหน้านี่ก็ได้เนี่ยซ้ายมือได้
ได้เหรอคะ ข้างในดีกว่า มีปะข้างในก็ได้ มีไหม
อันนี้ไงตรงไปเลยเนี่ยที่จอดรถดาวคะนองเนี่ย
เออเนาะ
นี่ซ้ายมือ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านดาวคะนอง นี่ มาดูเมนู มีไอติมด้วย อ๋อมี หนังไก่แคบหมู โอเค อันนี้ก็ ขายน้ำ พริกข่า น้ำพริกข่า เมี่ยง แป้งทอง ลำพูนที่ผมมาตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารที่เรียกว่าร้านดาวคะนอง
มาแล้ว
นะพาน้องๆจากภาคใต้
มาแล้ว
มากินอาหารที่ดาวคะนองดาวคะนองนี่เป็นร้านเก่า โบราณมาก นะครับนานเลยล่ะ ตอนผมเป็นเด็กๆเป็นนักข่าวเคยมาทำข่าวที่จังหวัดลำพูน มาเที่ยวที่ ลำพูนนะครับก็มาทำข่าวจะมาแวะทานข้าวที่ดาวคะนอง นะครับ
นี่ก้อนมอเลยบนว่า
ซึ่งเป็นร้านที่เรียกว่าเป็นร้านเก่าแก่นะครับมีชื่อเสียงของจังหวัดลำพูนนะมาชิมอาหารที่นี่ดูวันนี้ อาหารรสชาติเป็นยังไงแต่มาถึงแล้วลำพูนเปลี่ยนไปเยอะ
เออรู้หน้าเทรู้หน้าเท
นะครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่ นะครับก็ยังคงความเป็นร้านดาวคะนองอยู่นะสั่งอาหารมา 4-5 อย่างเดี๋ยวไปดูกันครับ
อยู่ในร้านนี่
ตอนนี้จะมีแกงผักหวานปลาแห้งผัดเชียงดาใส่ไข่จิ้นส้มมกค่ะ แล้วก็ฮังเล
แล้ว
แล้วก็แหนมมกอีกอะ
แกงหน่ออะไรอย่างนี้มีก่อนค่ะ
มีค่ะแกงหน่อไม้สด
ฮังเลมาเอาละฮังเล
เอาแกงหน่อ
งั้นฮังเลเหมาแล้ว
มาเอา
เอาแกงหน่อน่ะโอเค
ค่ะเอาแกงหน่อไม้สดเจ้าไทยนะ
ว่ามาแล้ว
อันนี้กิน ส้ม
อันนี้กินส้มหมก
หมกก็มาแล้ว
อันนี้คืออะไรผักหมก
ครับ
<laughs> ไม่ใช่
ทันเวลาพอดีหิวพอด
ข้าวเหนียวโอเค
ี จิ้มส้มโม
จิ้มส้มหมก
ขอหยิบช้อนอ๋อที่
ใหม่เคยทานไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม
ที่ใต้ไม่มีค่ะ
ที่ใต้ไม่มีเขาเรียกว่าชิ้นส้มหมก นะฮะ
หนังหมูหมกนั่นเอง
ชิ้นเสือใช่หนังหมูเอามาหมกนะฮะ ประมาณนั้น อันนี้เรียกว่าอะไร
เหลือคุณชอบค่ะ
ผักเชียงดา
ไม่ใช่ผักหวาน
ไม่ใช่ ผักหวาน
นี่ผักเชียงดาว
นี่ผักเชียงดา แหนม นะครับ อะไรนะห่อหมก
แหนมจิ้นส้มหมก
จิ้นส้มหมกจริงๆมันคือแหนมมัน แล้วก็ลาบนะฮะก็ยังคงความ
เดี๋ยวจัดโต๊ะดีๆเดี๋ยว
อร่อย ต้องยอมรับว่า ร้านอาหารที่ดาวคะนอง ยังคงรสชาติเหมือนในอดีตนะตอนนั้นผมเป็นนักข่าวอายุประมาณสัก20 ปี ตอนนี้50 กว่าปีก็30 กว่าปีที่เดินทางมาที่นี่ ร้านเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะแต่ยังคงความเป็นดาวคะนองอยู่อาหารอร่อย นะครับลาบเขานี่อร่อยเลย นะครับสำหรับดาวคะนองน่ากินนะครับแล้วก็เมืองลำพูนนี่เปลี่ยนไปเยอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้มีเซเว่นอีเลฟเว่น นะฮะมีปั๊มน้ำมันเมื่อก่อนมีปั๊มน้ำมันหลอด เนี่ยปั๊มน้ำมันใหม่น่าสนใจ มานี่ เราออกมาจากร้านดาวคะนองแล้วนะครับหลังจากที่มาทาน อาหาร จากนั้นก็นี่มุ่งหน้าไปแล้ว วัดพระธาตุหริภุญชัย นะฮะวัดพระธาตุหริภุญชัยก็เป็น วัดสำคัญของจังหวัดลำพูน นะครับแล้วก็จะไปที่ บริเวณอนุสาวรีย์ เจ้าแม่จามเทวีนะครับ ซึ่งจะมีโคม การแสดงโคมที่นั่นในช่วงวันลอยกระทง มาถึงแล้วนะครับ มีตลาดสดนี่ <coughs> เป็นตลาดสด นะครับสมัยก่อนไม่มีนะเพิ่งเห็นเนี่ย เป็นตลาดสด โหคึกคักมากแถวนี้นี่ถนนอาจจะเป็นถนนคนเดินก็ได้เนี่ย
อืม
ใช่ไหม นี่เป็นถนนคนเดินแน่ๆเลยใช่เลย
อืม น่าจะใช่
โรสสตรีท
อืม
อ๋อนี่ของ
แล้วถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน นี่วันธรรมดาเนี่ย
อืม
แล้วก็มีถนนคนเดินด้วย การมีถนนคนเดินนี่มีทำไม ใช่ไหม
ทำไมอะ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นกุศโลบาย คืออุบายที่ชาญฉลาดในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ให้คนเอาของมาขาย นะฮะ
ก็คือเที่ยวงานเสร็จก็เดินถนนคนเดินเลย
ใช่
งานโคม
ก็ให้คนเอาของมาขายเพื่อที่เอาชาวบ้านเอาของมาขาย
อืม
เมื่อก่อนนั่นจะเป็น นั่งกับพื้นเป็นตลาดนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าก็มาใช้ภาษาว่าเป็นถนนคนเดินคือให้เอาคนเอาของมาขายของท้องถิ่นมาขาย แต่สุดท้ายก็มันก็ไม่ใช่เป็นของท้องถิ่นหรอกมันเป็นของ
อืม
ที่ ชาวบ้านก็มีขายได้ก็ขาย ปลาทงปลาทูก็มีเนี่ย พืชผักผลไม้ พวงมาลัยผักสด มานี่รถติดเลยนะครับ เพราะว่าคนแห่มาเที่ยว นะฮะเป็นงานน่าจะเป็นงานสำคัญมากสำหรับลำพูนเลยล่ะ นะสำหรับการแสดงโคมครั้งนี้เพราะนานๆมีที นะไม่ได้มีงานกิจกรรมมานานเนื่องจากติดสถานการณ์โควิด ตอนนี้พอมีขึ้นมาปุ๊บโอ้โหคนแห่มาดูในฝั่งร้านอาหาร คนมาทานอาหารกันเต็มไปหมดเลย ปกติจะเงียบเหงา นะครับโอ้โหดูดิ สงสัยสนุกสนุกนะครับ
ที่จอดรถก่อน
แต่ประเด็นคือที่จอดรถเราไม่ค่อยมี
นู่นไงฝั่งนู้นมีที่ออกแต่มีคนรอเข้าเสียบอยู่แล้ว
ตอนนี้เรามาถึงบริเวณลานเจ้าแม่จามเทวีนะครับซึ่งลานเจ้าแม่จามเทวีเนี่ย ก็ มีการประดับประดาไปด้วยโคม ดูบริเวณโดยรอบนะครับ เราจะเห็นว่ามีการ ประดับประดา ไปด้วยโคมต่างๆนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือด้านหลัง นะครับที่เขามีการบูชาโคมนะครับการบูชาโคมก็เป็น อีกกุศโลบายหนึ่งที่ให้ทุกๆคนเนี่ยมาร่วมกันนะฮะ ติดโคมนะเขียนชื่อติดโคมในการบูชา เจ้าแม่ธรรมเทวีนะครับก็เป็นกุศโลบายที่ชาญฉลาดฮะสำหรับผู้บริหารที่นี่ นะครับให้ทุกคนมีส่วนร่วม นะครับซื้อโคมคนละเท่าไหร่59 บาท นะครับให้ทุกคนมีส่วนร่วมที่จะมาร่วมในการ ติดโคมนะฮะบริเวณ ลานเจ้าแม่จามเทวีนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโคมอุโมงค์ นะครับโอ้โหสวยเลยโคมอุโมงค์ นะครับด้านซ้ายก็เป็น อนุสาวรีย์พระแม่จามเทวี นะครับ
อีก2 วันพระจันทร์เต็มดวง
ในอุโมงค์เนี่ยก็เป็นไปด้วยความสวยงามมากนะครับ เวลาดูข้างนอกมันอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะแต่ว่าเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยสวย นะครับภายในอุโมงค์นะครับ ที่คนลำพูนเขาทำไว้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะสำหรับช่วง เทศกาลลอยกระทงฮะ ซึ่งผมก็มาครั้งแรกฮะแล้วก็รู้สึกจะจัดเป็นปีแรก นะครับที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นจัดแบบนี้มาก่อนนะฮะไปข้างหลังสวยงามเลยทีเดียวฮะเดี๋ยวจะไป วัดหริภุญชัยนะฮะมีอีกจุดหนึ่ง
เมื่อก่อนไม่เคยคนตอนไม่เยอะขนาดนี้นะ
นะครับ
เนี่ยวัดของจริงนะคะ
เนี่ย ที่จอดรถอ่ะทีเนี้ย
นี่แหละเนี่ยวัดมาแล้ววัด
ข้างในนี่เราจะเสี่ยงเข้าไปดูไหม อย่าไปเลย
เนี่ยเขาช่วยเรามาแล้ว
นี่ไงนี่
ดูแล้วไม่น่ามี
ไม่มี
ใช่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 เห็นรถกำลังออก
เออไม่น่ามีเห็นละ ก็รถรอเบอร์นะเบอร์เป็นมีที่ไหน
เป็นลูกของเทศบาล สิ่งใดบรรท ปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเตียงไป บอกจะได้รอ
อิมานิ ปฏิปะสตะสหัสสานิสปริวารานิ ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
นี่คือวัดพระธาตุนะครับหริภุญชัยที่บอกว่ามีพระธาตุชื่อว่าพระธาตุก็มีเจดีย์ นะครับที่มีความหมายเหมือนที่มีความหมายเป็นพระธาตุ และเป็นวัดวรมหาวิหารครับหมายถึงวัดที่ประจำจังหวัด นะครับของจังหวัดลำพูนนะครับก็ถ้าเทียบกันก็เหมือนวัดพระธาตุดอยสุเทพ สังเกตก็จะมีฉัตรใกล้เคียงกันนะครับ มีฉัตรมีพระธาตุเหมือนกันนะซึ่งมีวันนี้ที่ผมมาเนี่ย มีคนมาสักการะเยอะมากนะครับในช่วงเทศกาลลอยกระทง สิ่งที่ขาดไม่ได้ นะลูกโป่ง นะครับ น้ำหวานกาแฟ นะครับ นี่เยอะเลยนะครับ ลำพูนนี่ไม่ได้มานาน พอมาแล้วก็มันเห็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะ นี่มีปลาหมึกปิ้งด้วย นะฮะ แล้วก็มีอะไรเคฟ นี่มีเคฟมีไข่ โอ้ มีปลาหมึกปิ้งนะ ลูกชิ้นทอด นะฮะ ไส้กรอกทอด นี่ก็มีไส้กรอกทอดด้วย
ไส้กรอก
นี่ เคฟแล้วก็โตเกียว
ครับโตเกียวชิ้นละ5 บาท
โตเกียวชิ้นละ5 บาท นะครับนี่ก็เป็นลูกชิ้นทอด นะครับ ไส้กรอกทอดด้วย
ใช่ไหมคะได้ค่ะ
นี่คือทาโกยากิ อาหารญี่ปุ่น นี่ถั่วกรอบคั่วนี่อาหารพื้นเมืองนะเนี่ย
เกาลัดดอย
เกาลัดดอยแล้วก็มีข้าวเงี้ยว มีอะไรเนี่ย บาร์บีคิวคนเมือง บาร์บีคิว แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายทอด นี่คืออะไรเนี่ย นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดอ๋อ ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ไม่ถ้าเกิดไอเนี่ย
มีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วย โกโก้ เข้มข้นบะหมี่มาม่า นี่ มีขนมปัง
ปังไหมคะ10 บาทจ้า
โอ้โหสารพัดหลากสีเลย10 บาท
บาทเลยค่ะ
แล้วก็มี ลอยกระทง
กระทงไหมคะแวะดูก่อนสวยๆเลยนะคะงานฝีมือเลยเจ้า
นี่เขามีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้ งานวัดนี่ของกินนี่ไม่ธรรมดา นี่มีอาหารญี่ปุ่นด้วย อันละ5 บาท10 บาท นะฮะ มี ลูกชิ้นทอด
ชิ้นเรียนหนึ่งจ้าน้ำจิ้ม อร่อยเด็ดต้องลองนะคะ
แล้วก็มีอะไร
10 บาทเลยค่ะ
ไส้ย่าง
10 บาทค่ะหมูกะทิไส้ย่างจ้า
ถังทอง นี่คือบรรยากาศ นะครับที่พามานะฮะ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ก็บรรยากาศสนุกดีฮะก็เปลี่ยนบรรยากาศอีกมุมหนึ่ง ตอนนี้มาถึงจุดสุดท้ายที่กลับกันแล้วนะฮะผมเทิดศักดิ์ เยี่ยมกิจวัฒนา ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ